ปุกปุยเดินตามแสงนำทางจากสัญลักษณ์ในถ้ำจนกระทั่งออกมาพบกับป่าหิมะที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก ต้นไม้ที่นี่สูงใหญ่ และถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งใสสะท้อนแสงระยิบระยับ มีหิ่งห้อยสีฟ้าลอยอยู่รอบๆ สร้างบรรยากาศราวกับเทพนิยาย ว้าว ที่นี่สวยเหลือเชื่อเลย เหมือนดินแดนเวทมนต์เลยแฮะ ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากพุ่มไม้ จากพุ่มไม้ มีสัตว์ตัวหนึ่งเดินออกมา มันเป็นกวางสีขาวสว่าง มีเขาที่ดูเหมือนทำจากน้ำแข็งบริสุทธิ์ และดวงตาที่เปล่งแสงอ่อนโยน กวางหิมะถามเจ้าคือใครกัน ทำไมถึงมาถึงป่าต้องมนต์แห่งนี้ได้ โอ้ ฉันชื่อปุกปุย ฉันกำลังตามหา ขุมทรัพย์แห่งดวงดาวนะคุณรู้จักมันไหม กวางหิมะตอบ ขุมทรัพย์แห่งดวงดาว ข้าเคยได้ยินตำนานนั้น แต่ก่อนจะบอกเจ้า เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ทันใดนั้น พื้นหิมะก็เริ่มสั่นสะเทือน รากไม้คริสตัลงอกขึ้นมาจากพื้น ห่อหุ้มปุกปุยไว้ไม่ให้ขยับ โอ้ย นี่มันอะไรกัน กวางหิมะบอก นี่คือบททดสอบ ถ้าเจ้าต้องการผ่านไป เจ้าต้องใช้สติปัญญาแก้ไขปริศนาของข้า ปุกปุยตอบปริศนาเหรอ เอาละลองมาสิ กวางหิมะถาม ถ้าหิมะละลาย มันจะกลายเป็นอะไร ปุกปุยตอบน้ำสิ ใช่ไหม ทันใดนั้น รากไม้คริสตัลก็สลายไป ปุกปุยเป็นอิสระ กวางหิมะบอกถูกต้อง เจ้าฉลาดไม่เบาเลย ข้าจะช่วยเจ้าเอง กวางหิมะใช้พลังของมัน ทำให้หิ่งห้อยเวทมนต์รวมตัวกันเป็นเส้นทางแห่งแสงนำทางไปยังจุดหมายต่อไป ปุกปุยมองเส้นทางแห่งแสงด้วยดวงตาเป็นประกาย ก่อนจะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นใจ โปรดติดตามตอนต่อไป